สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆด้วยนะครับผม มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็พามา ดูแปลงข้าวสาธิตกันนะครับผม ข้าวกข61ปี 63/64 แปลงนาสาธิตที่ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม นะครับผมพามาดูยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสมาชิกทุกกลุ่มนะครับผมที่กำลัง รับชมอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ มากับพร้อม บรรยากาศที่อบอ้าวนะครับผม 2-3 วันนี้ก็ อากาศร้อนมากๆนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยเฉพาะหลายพื้นที่เนาะก็เจอพายุ ฤดูร้อน ช่วงนี้พายุฤดูร้อนเป็นพายุที่อันตรายมากๆนะครับผม และก็หลายพื้นที่อย่างแถว ภาคเหนือตอนบน นะครับผมก็ ไฟป่า ครับช่วงนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะของ มนุษย์ <laughs> เขาเรียกว่า เผาป่าเพื่อต้องการหา ของป่ามาขายเพราะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อน ก็ ต่อไปก็จะเข้าสู่ฤดูฝนเนาะเขาก็จะเผาป่า เพื่อต้องการ ถ้ามีฝนตกอะไรมามันก็จะเขาเรียกว่า พวกเห็ดพวกอะไรก็จะขึ้นนะครับผมอย่างพวกผักหวานพวกนี้มันก็จะแทงยอดขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็น ต้องเนาะวิถีชีวิต บางจังหวัด ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าก็อันตราย นะครับผมว่าจะเป็น อันตรายต่อสุขภาพด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็อยู่แปลงนาสาธิตเหมือนเดิม เรามาดูข้าวกข61อายุ 94-95 วันนะครับผม เรามาพูด ถึงลักษณะพิเศษของข้าวกข6ด้วยนะครับผมแล้วก็ มาดูแปลงที่เราปล่อยน้ำลงไป รู้สึกว่าอากาศไม่แน่ใจ ร้อนผิดปกตินะครับวันนี้เหมือนว่า ถ้าพายุมานี่ก็จะรุนแรงน่าดูนะครับผม ฝ่ามาดูกันนะครับผม ข้าวหลังจากที่เราปล่อยน้ำไป ได้ 2-3 วันนะครับผมก็อย่างที่เห็นนี่ครับเหลือง เกือบ 100% แล้วนะครับผม กับแปลงล่างนี้โดยเฉพาะบางจุดที่ เขาเรียกว่า จุดที่ ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งทิศตะวันตก เป็น น้ำขังอยู่ ก็ยังเป็นใบเขียวอยู่นะครับ ปล่อยน้ำได้ 2-3 วันเริ่มเหลืองให้ ยาวตลอดนะครับผมเพราะถ้าไม่ปล่อยก็ ปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นะครับผมพอข้าว ส่วนบนนี้ก็จะเหลือง ส่วนตรงมีน้ำมันก็จะเขียวอยู่เหลืองช้านะครับผมก็เลยต้องปล่อยนะครับผมพอข้าว เราผลิตแป้งผลิตน้ำนม ใส่แป้งใส่น้ำนมเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับพามาดูข้าวกข6กันในช่วงที่กำลังรอเขาแล้วก็นับถอยหลังเนาะรอเวลาเกี่ยวรอรถเกี่ยว นับถอยหลัง ในช่วง ข้าว หลังจะเหลืองเต็มที่นะครับผมก็เหลือแค่บางจุดนะครับผม เหลือบางจุดเนี่ยก็ น่าจะไม่กี่วันแล้วก็ น่าจะเกี่ยวได้ส่วนบางจุดก็ ที่เขาเรียกว่าถอดรวงก่อนก็ดูท่าจะแย่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยอย่างจุดเนี่ยบิ่งบนเนี่ยครับผมก็ อย่างที่จุดนี้เลยครับ แบบเหลือง แบบใบมันไหม้ เขาเรียกว่า รวงข้าวนี่ห้อยเลยนะครับผมก็เหมือน คือ ไอ้ แบบ เขาเรียกว่า แห้งสนิทเลยนะครับดูดิ ดูแบบเขาเรียกว่า ถ้าเขาเรียกว่าถ้าบางจุดยังไม่ เหลืองพอที่จะเกี่ยวก็น่าจะเป็นจุดอันตรายเหมือนกันนะครับผม ข้าวมันเริ่มแห้ง มากๆนะครับผมบางจุด ก็ดูแล้วสำรวจดูแล้วก็ นะครับผมก็ น่าจะ เริ่มเหลืองกันนะครับผมโดยเฉพาะจุดตรงนี้ที่ เขาเรียกว่าจุดที่มีน้ำอยู่เสมอก็เริ่ม นะครับผมก็วันสองวันเนี่ยคือเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันนะครับผมสำหรับถ้าข้าวได้เริ่มเหลืองแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไวมากนะครับวันต่อวัน นะครับผมยิ่งถ้าเป็นข้าวไวต่อแสงเนี่ยเขาว่าจะไวมากนะแต่นี่คือข้าวกข61เป็นข้าวแข็ง ข้าวที่ไม่ได้ไวต่อแสงนะครับแล้วก็เป็นเมล็ดที่ เขาเรียกว่า มีเมล็ดพิเศษแตกต่างจากข้าว พันธุ์อื่นนะครับผมเพราะ ข้าวกข61ก็จะเป็นเมล็ด ใหญ่นะครับผมจะเป็นเมล็ดใหญ่ข้าวแข็ง สำหรับข้าวกข61นะครับก็เลยก็จะแปลกไปก็จะ แล้วก็ เมล็ดก็จะออก ลายสีน้ำตาลหน่อยๆนะครับผมนี่คือก็จะเป็นเฉพาะพันธุ์ ของข้าวกข61นะครับผม ข้าว ไม่ไหวต่อแสง เมล็ดก็จะใหญ่จะโตนะครับผม กับข้าวอายุสั้น อายุเต็มที่ก็น่าอยู่ที่95วัน นะครับผม95วันกับข้าวกข61นะครับผมก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับผมเป็นปีแรกที่ ทำนาปังนะครับผมแล้วก็เป็นปีแรกก็ลงข้าวกข61เลย นะครับผมก็ จริงๆก็รวงก็ โอเคอยู่นะครับผมสำหรับรวงข้าวกข61ที่เราบำรุง มา ผ่านมา95วัน นะครับผมผ่านมา95วัน วันนี้นะครับผมก็ใกล้จะได้เกี่ยว ใกล้จะได้รู้แล้วว่า เราผลผลิตเราจะได้ขนาดไหนนะครับผมได้พูดคุยกับหลายท่านที่ในโซนนี้ นะครับผมที่เคยลงข้าวกข61เขาบอกว่า ลงครั้งเดียวเข็ดเหมือนกัน <laughs> บอกว่า ขาดทุนเลยบอกจริงๆเราก็ต้องดูด้วยว่าการที่เราขาดทุน เนื่องจากอะไรนะครับเราต้องดูในจุดตรงนี้ด้วยว่าการใช้ปุ๋ยการบำรุงหนึ่งเราใช้ปุ๋ยกี่รอบนะครับบำรุง เราใช้ยาฆ่าหญ้าเยอะขนาดไหนกันนะครับมันนี่เราต้องมามองจุดตรงนี้ด้วยว่าเราขาดทุนเพราะอะไร นะครับผมพออย่างของผมนี่คือ ผมไม่ได้ เน้นพวกปุ๋ยพวกยาฆ่าหญ้าอะไรมากนะครับผมว่าผมก็จะ เขาเรียกว่า กึ่งปลอดสารเคมีและก็กึ่งสารเคมีผสมสารกันไปนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับหว่านปุ๋ยก็ผมหว่านบำรุง2รอบนะครับ2รอบรอบแต่ละรอบผมก็ไม่ได้ ใส่เยอะนะครับผม รอบแรกก็ข้าวทั้งหมดนี้ก็ แปลงนา บิ่ง2บิ่งนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ไร่ได้ครับ 3-4 ไร่ ผมใช้ปุ๋ยยังไม่ถึงลูกนะครับไม่ถึงลูกครับสำหรับ รอบแรกนะครับผม ที่ บำรุงต้น นะครับผมบำรุงต้นช่วงแรกๆข้าว 20-30 วัน นะครับผม ก็ตอนนี้ต้องดูนะครับว่าเราขาดทุนเพราะอะไร เราก็จริงๆถ้าเราทำข้าวเอาจริงๆถ้าเราทำพันธุ์อะไรก็ตามถ้าการลงทุนถ้าเราลงทุนเยอะไม่ว่าพวก ข้าวเรามีโรคไหม ในช่วงที่ ขึ้นมาเป็นต้นจนกว่าจะได้เกี่ยวมีโรคอะไรมั่งเราต้องใช้ปุ๋ยยังไงใช้มากใช้น้อยเราต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องไปคำนวณตรงที่ว่าน้ำ เรามาจากอย่างไง น้ำบ่อบาดาล การใช้ไฟฟ้าหรือเรา ใช้ รถไถปั่นเอาดึงเอาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่า นะครับผมเราก็ต้องดูต้องคำนวณดูด้วยนะครับผมแต่อย่างของผมเนี่ยผมก็ จะหนักเรื่องไฟนะครับผมเพราะผมน้ำบาดาลผมใช้ไฟ ปีนี้เป็นปีแรกด้วยก็เป็นปีที่ มันแบบตัดสินใจปุ๊บปั๊บก็เอาเลยครับก็เลยกลายเป็นว่า ปัญหาหลักของผมคือเรื่อง ค่าน้ำนี่แหละครับแต่แล้วอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหา ค่าไถก็ปกตินะครับผม พวกปุ๋ยพวกนี้ก็ ไม่เท่าไหร่เพราะผม บำรุงด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับผม ก็เลยไม่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่คือมันจะหนักก็ตรงที่นั่นแหละครับค่าไฟ นะครับผมหนักอยู่ที่ ถ้าเรามาคำนวณแล้วก็นี่แหละ สิ่งที่เราต้องมาลบตรงนี้คือนั่นแหละคือ เราก็สิ่งที่เราต้องหายไปหรืออาจจะได้ผลผลิตหรือถ้าเราไปขายก็อาจจะ นั่นนะครับเราก็ลบไปตามนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ถ้าเราไม่ลองไม่รู้นะครับจากเกษตรโดยเฉพาะเกษตรรุ่นใหม่นะครับผมเราก็ใช้รูปแบบ ผสมผสานกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสารเคมีควบคู่กับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกไอ้นี่นะครับผม บางคนก็ใช้กับน้ำหมักอะไรต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะผมถ้าเป็นข้าวนาปีเนี่ยผมเนี่ย ปุ๋ยผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับส่วนมากผมจะใช้ พวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม บำรุงเอานะครับผมแต่นี่เป็นข้าวนาปรังปีแรกก็เลย ต้องควบคู่กันไปก่อนนะครับผมอย่างปีนี้เราก็ มองโดยรวมแล้วก็โอเคครับสำหรับ นาข้าว แปลงสาธิตนะครับผมกับข้าวกข61ปี 63/64 นะครับผมในช่วงนี้กำลังจะ รอวันนับวันถอยหลังนะครับรอวันเกี่ยว ก็พามาดู มาพูดคุยกันเรื่อง เฉพาะ ข้าวกข6พัน ลักษณะรูปแบบเป็นยังไงและการบำรุงของ ที่บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับมาดูนี่ก็ จุดที่ เขาเรียกว่าถอดรวงก่อนนะครับผมก็จุดนี้ก็ไม่พ้นจาก กลุ่มนกนะครับก็ ดีเลยครับผม เริ่มแห้งแล้วก็นกถ้าลงได้ทีเดียวก็โอเคเลยเราเรียกว่าไล่ก็ไม่ค่อยอยากไป นะครับดูก็เริ่ม เมล็ดก็เริ่มเบาบางเยอะเลยนะครับเจอนกลง นี่เลยต้องทำใจ อย่างเรารอข้าว ที่ บางจุดนะครับผมอย่างเงี้ยอย่างจุดอย่างเงี้ยครับผม มันก็เนี่ยขึ้นมา คือ เขาเรียกว่าถอดรวงตามหลังในบางจุดที่ เขาเรียกว่าน้ำที่มันสูงๆหน่อยนะครับน้ำไม่ถึง นะครับผมก็นี่คือปัญหาหลักของ ที่เราน้ำไม่ค่อยถึง ข้าวก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับจริงๆก็ว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่เชิงนะครับผม การเรียกว่าน้ำคือน้ำเจอน้ำ เขาเรียกว่าไม่น้ำไม่ขัง ก็เลยกลายเป็นเขาเรียก คือ ถอดรวงตามหลังนะครับผมก็ น่าจะไม่กี่วันนี้นะครับผมก็ตั้งใจว่าจะน่าจะสัก 2-3 วันนะน่าจะเหลืองหมดนะครับผม เหลืองหมดส่วนบางจุดที่ยัง ขึ้นมาอาจจะเขียวหน่อยนะครับผมแต่ก็ติดแป้งไปแล้วแต่เราก็อาจจะก็ต้องเกี่ยวครับเพราะว่างั้น ข้าวเริ่มบางจุดมันแห้งคอ รวงเริ่มจะแย่แล้วนะครับผมและอย่าง นกลงโอ้โห อันนี้คือปัญหาหลักในช่วงนี้ด้วยนะครับผม ครับฝากไปด้วยกับข้าวกข6นะครับผมกข61โดยเฉพาะหลายท่านอาจจะทำนาปรังปีแรกว่าจะลงข้าวพันธุ์ไหนดี ยังไงก็ต้องศึกษาก่อนนะครับผมอย่างที่ผมลงนี่คือ จริงๆคือผมก็ศึกษามาก่อนนะครับแต่ก็ไม่เคยปฏิบัติเนาะ จริงๆเน้นก็เรียกว่าเน้น ข้าว57พอแถวๆนี้ส่วนมากเขาลงข้าว57คือมันทนแล้งหน่อยเนาะคืออย่างน้ำบาดาลเราไม่ต้องไปที่มากคือ นะครับผมแต่ว่าข้าวกข61ก็โอเคครับระดับการ ทนแล้ง ได้อยู่ครับได้ระดับถือยังได้ครับได้เลย ได้แต่เราต้องเช็คดูด้วยว่า สภาพพื้นที่พื้นดินเราเป็นยังไงด้วยนะครับต้องอยู่ที่พื้นดินพื้นที่เราด้วยนะครับผม กับข้าวกข61โดยเฉพาะ น้ำน้อยอย่างเงี้ยครับผมต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับผมว่าดินเรา แล้วก็ข้าวเรานะครับจะลงข้าวพันธุ์ไหนดีแต่อย่างของผมก็ ไม่เชิงจะได้ขาดเลยนะครับผมก็น้ำก็อาจจะหล่อเลี้ยงอยู่ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ พอได้ครับแต่อย่างปิงที่เขียวๆตามนี่คืออาจจะเจอดินเปียกๆหน่อยอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยน้ำไม่ค่อยถึงก็ โอเคก็ถือว่า ถอดรวงมานะครับผมถอดรวงมา ก็โอเคสมบูรณ์แบบนะครับผม สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งนะครับครับฝากไปด้วยครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมหรือจะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาแนะนำก็ยินดีครับผมเรายินดี รวบรวมเก็บข้อมูลไว้กับหลายท่านที่ เข้ามาพูดคุยกันเนาะ ก็เรียกว่าเผื่อเราเป็นแนวทางไว้ทำรอบหน้านะครับผม ถ้าเราได้ลงข้าวกข61หรืออาจจะไม่ได้ลงเราก็จะเป็นแนวทางเผื่อจะได้ แต่พูดคุยกันในกลุ่มต่อไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อเนื่องให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมใน ช่วงจนกว่าจะได้เกี่ยวนะครับผมกับข้าวกข61ปี 63/64นะครับผมก็น่าจะไม่กี่วันเนี่ยนะครับผม หลายท่านก็จดใจ จดจ่อรอนะว่า เกี่ยวแล้วก็มาถ่ายให้ดูด้วย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะเกี่ยวตรงกัน วันไหนนะครับผมเพราะต้อง งานประจำด้วยนะครับผมต้องดูว่าครับผม ว่าของอาแกบิงติดกันเนี่ยจะเกี่ยววันไหน ของแกก็เริ่มแห้งกว่าของผมอีกแล้วนะครับเนี่ยจริงๆก็ถึงเวลาได้เกี่ยวได้แล้วครับผม ของแกแห้ง ก็เป็นบางจุดเล็กๆน้อยๆ เพราะแกหว่านก่อนผม 3-4 วัน ข้าวแกแห้งมากนกก็ลงเต็มเลยครับของบิงเนี่ยครับผมก็แกก็คงจะรอผม ให้เหลืองสักหน่อยนะครับผมเพราะลงลดลงก็จะลงพร้อมกันทีเดียวนะครับผมลดมาก็ พร้อมกันทีเดียว ก็ ยังไม่ได้คุยกับแกเลยก็ว่าจะ ขออีกสัก นะครับหนึ่งสัก 2-3 วันน่าจะโอเคนะครับแปลงนี้ นะ 2-3 วันน่าจะได้เกี่ยวนะ ถ้าต้องดูต้องคุยกับแกอีกที ครับยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม จะลาไป ด้วยอากาศร้อนๆกับทุ่งรวงสีทอง กับข้าวกข6ที่บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ